สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมต้นพญานาคราชกับปัญหาที่เกิดในหน้าฝนกันค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นพญานาคราชทองอำพันนะคะ สวยๆค่ะ มีลักษณะใบด่างนะคะ แล้วนี่ก็มีอีก2สายพันธุ์ค่ะ เป็นต้นพญานาคราชตัวผู้ค่ะ จะมีทั้งใบด่างและใบเขียวนะคะ นี่ค่ะลักษณะของใบเขียวนะคะ ที่เลื้อยยาวๆแบบนี้ค่ะ ส่วนกระถางเล็กนี่ก็เป็นพญานาคราช ตัวผู้ใบด่างค่ะ กระถางนี้ยังไม่โตเต็มที่นะคะ ถ้าโตเต็มที่แล้วเขาก็จะเลื้อยออกมายาวแบบนี้ค่ะ สำหรับพญานาคราชตัวผู้นะคะ ถ้าได้รับแสงแดดที่เพียงพอ ใบเขาก็จะมีลักษณะที่อมแดงแบบนี้ล่ะค่ะ พญานาคราช เชื่อว่าบ้านใดได้ปลูกไว้ก็จะ เป็นสิริมงคลแล้วก็จะมีโชคมีลาภค่ะ นิยมปลูกไว้เป็นไม้ประดับไม้มงคลนะคะ แต่วันนี้เราเจอปัญหาแล้วล่ะค่ะ กระถางนี้เราตากฝนไว้นะคะ เราเพิ่งเก็บเข้ามาค่ะ กอเริ่มเน่าทั้งกอเลยค่ะ ดังนั้นเราจึงต้อง มารื้อกระถางใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ เน่าถึงโคนเลยนะคะ เราเพิ่งจะเปลี่ยนกระถางเขาไปไม่นานเองค่ะ เน่ายกกอเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมารื้อออกให้หมดเลยค่ะ ต้นพญานาคราชเป็นพืชที่ชอบน้ำน้อยนะคะ นิยมปลูกไว้ในร่มรำไร หรือบางคนอาจจะไว้ที่กลางแจ้งก็ได้ค่ะ ถ้าดินสมบูรณ์พอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแยกเขาออกไว้ค่ะ ตัดให้เหนือแผลที่เน่าเอาไว้สัก หน่อยนะคะ อันนี้เราก็กิ่งหนึ่งเราก็จะกะไว้ประมาณ1คืบขึ้นไปค่ะ ส่วนกิ่งเล็กๆนี้เน่าแล้วเราก็จะไม่เอาค่ะ ส่วนที่เราตัดไว้นะคะ เราก็จะรอให้แผลเขาแห้งประมาณ 1 อาทิตย์ขึ้นไปค่ะ หรือเราจะไว้ให้นานกว่านั้นก็ได้ค่ะ ตัดให้แผลเขาแห้งๆก่อนนะคะ เราจะนำปูนแดงมาทาด้วยก็ได้ค่ะ หรือใครไม่มีก็ไม่ต้องทาก็ได้นะคะ พญานาคราชยังแยกออก มาได้อีกหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งพญานาคราชตัวผู้ ใบเขียว ใบด่าง พญานาคราชทองอำพัน หัวใจพญานาคราช แล้วก็ พญานาคราชตัวเมียค่ะ ส่วนกิ่งที่ติดราก ถ้ายังไม่เน่าเราก็จะเก็บรากเอาไว้ด้วยนะคะ ค่ะ แยกได้หลายกิ่งเลยนะคะ ดินที่เราจะเตรียมมาชำนะคะ ก็จะเป็น ดินร่วน1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วน กาบมะพร้าวสับ1ส่วนค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาชำกิ่งที่เราตัดไว้ค่ะ ส่วนกิ่งที่เราจะชำให้ดูนะคะ อันนี้แผลยังไม่แห้งนะคะ เราก็ จะทำการสาธิตให้ดูก่อนค่ะ เสียบกิ่งเขาลงไปไม่ต้องลึกมากนะคะ กิ่งเขาโค้งเราก็จะฟ้ำเขาลงไปค่ะ เขาก็จะได้ไม่งอนะคะ กระถางหนึ่งก็ประมาณ 3-4 กิ่งค่ะ การปักชำนะคะ เราก็จะเก็บเขาไว้ในที่ร่มค่ะ รอจนกว่ารากเขาจะงอกก่อนนะคะ เราจึงค่อยรดน้ำค่ะ เมื่อรากเขา งอกออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้ต้นพญานาคราชสวยๆแบบนี้แล้วล่ะค่ะ เริ่มแตกใบอ่อนแล้วนะคะ การดูแลรักษาเราก็จะมี การให้ปุ๋ยคอกสักเล็กน้อยค่ะ เดือนละหนก็พอนะคะ ส่วนหน้าฝนเราก็จะใส่ปูนขาวสักเล็กน้อยค่ะ กันเชื้อรานะคะ